การเขาจะสร้าง
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
แมคโคร โดยด้วยใช้
นี่ อาจารย์มาแล้ว
เครื่อง อีแตน
ใช่ครับ95เครื่อง95
เครื่อง 95 แรงครับ โดย
อันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่า
โอ้
ไม่ค่อยเรียบร้อยก็คือ
ผม ยังไม่ได้จับ
อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยว่า
ครับ
สร้าง มายังไง
คือจริงๆแล้วเนาะเครื่องมันพังครับเครื่องบอกตรงเครื่องพัง
อ๋อ ครับ
ผมเอาเครื่อง KB มาใส่
ครับ
KB มาใส่แล้วมันรอบจัดแล้วมันขาดเวลาเราไอ้ขุด KB
ครับ
มันไม่ถีบ
ครับ
มันไม่มีระบบปั๊มกำมะนานะครับ
ครับผม
มันไม่ถีบแต่ว่า ตอนนี้ผมมาตักหินตักทรายผมว่ามันเกินไปที่ว่ามันไม่ต้องใช้แรงอะไรมากหรอก
ครับ
เพราะว่าเราไปตักหินตักทรายแค่นี้มันก็พอแล้วแล้วก็ หนึ่งยุคนี้มันน้ำมันแพง
ครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงเนาะจะลดต้นทุนได้ คืองานผมได้แต่ผมลด น้ำมันลง วันหนึ่ง ผมอาจจะเติม100ผมขับได้ทั้งวัน
100ทั้งวันเลยตักทั้งวัน
ครับ ครับตักทั้งวันเพราะว่ามันยังไม่หมดครับ
อันนี้ยังไม่หมดอีก
ครับ มันยังเหลือ
ก็คือมันทำงานได้จริงไหม
ได้จริงครับ
อ๋อได้จริง
ต้องเดี๋ยวจะให้ดูว่า
อืม
เดี๋ยว
ได้จริงไหม
เดี๋ยว
แล้วก็ด้วยความน่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่ไปหมุนมอเตอร์ได้ผมว่ามันน่าจะมีแรงฉุด
ครับ
ครับ
ผมก็เลยเอาเครื่อง95มาใส่ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม
ครับ
ครับแล้วก็ คร่าวๆแล้วก็จะมี
อ่า
นี่คือปั๊มนะครับ
ครับผม
ปั๊มไฮดรอลิกของเครื่อง PC 30ตัวนี้ PC 30ก็จะมีพวกเดือยพวกอะไรผมก็ไปกลึงหมดไปไม่ถึง
ครับ
2,000 ครับ
อ๋ออันนี้นะ
ครับ
ดัดแปลงมาไม่ถึง2,000
ใช่ครับมันก็มีคนถามมาโทรมาทุกวันว่าจะทำให้ผมได้ไหม
อ๋อครับ <laughs>
ผมว่าโอ้ผมแนะนำได้ไหมผมบางทีมันอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคมันไกลครับ
อ่า อ๋อครับอ่าครับผม
มันทำให้ แต่ถ้าคนไหนที่จะมาขอคำแนะนำว่ามาปรึกษาผมให้เต็มที่เลยเพราะว่าเราเกษตรกรเราช่วยกันเลยครับ
ครับเราผ่านจุดนี้มาได้แล้วประสบความสำเร็จแล้วเนาะ
ครับ ครับผมว่า เรา ช่วยกันพัฒนาเกษตรกรไทยแล้วก็ดัดแปลงอะไรที่ก่อให้เกิดประโยชน์ผมว่าเอามาแชร์กันเลยครับ
ครับ
คือสำหรับคนไหนที่ว่าอาจเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ก็ มาช่วยกันครับแล้วตอนนี้ผมให้
ก็
70%
อันนี้70%
ครับ
อ๋อครับ
ยังไม่ถึง 100ถ้าถึง101ต้อง
ยังไม่ถึงร้อย
กำลังที่10ขึ้น10 แรงขึ้น
สิบขึ้นอ๋อ10แรง
อืม
อันนี้ 9แรงขึ้นผมซื้อตัวนี้มา
ขึ้น ครับ
4,500
4,500โอเคครับ
ของเก่าเขาเอาทิ้งอยู่ใน
ครับ
ป่า สวนยาง
ครับ
ครับ <laughs> ได้ป่าสวนยาง
ครับ ซื้อมา 4,500
ครับ
แล้วผมก็มา มันก็เครื่องมันก็หลวมๆหน่อยนะครับเนาะเครื่องมันหลวมอะไรผมลองดูว่ามันจะทำงานได้จริงไหม
ครับ
ผมก็เอามาผมก็ไปกลึงมา
กึ่ง
แล้วก็ตัวนี้ก็ทำครับ
กึ่งเพลาไอ้ตัวนี้
แล้วมัน
ตึงสายพานใช่ไหม
ครับอันนี้ตึงสายพานแบบ
อ๋อ
200 กว่าบาทไอ้ตัวนี้ซื้อมา
อืม
อ๋อ
มัน
เอ๊ะ
เวลา
ไม่
<coughs> ผมสตาร์ทมันหมุนยากผมก็ผ่อนให้ไม่ให้มันตึง
ครับ
อ๋อ
แต่อนาคตผมจะสตาร์ทตรงนี้แหละครับนี่ทำ
สตาร์ทตรงนี้
ใช่ครับไดสตาร์ทมาทำ
ไอสตาร์ทเลยเนาะ
ครับ ถ้าคนไหนเอาไปทำก็
ตรง ไฟวินตรงนี้เลยนะ
ผมว่า9แรงถ้ามันไม่หลวมผมว่ามันน่าจะ เกือบ 80% กว่า
ครับ
แต่ต้องไปเพิ่มวินอีกให้มันแรงฉุดมากขึ้น
อ๋อ
อืม
นี่สำหรับคนที่ไปทำนะครับ
ครับ
ก็มี ลูกศิษย์ที่ว่าอยู่ทางภาคกลางก็ทำแล้ว14แรงแต่ว่าเขายังไม่ส่งมาให้ดู
อ๋อก็คือทำลักษณะเดียวกันกับอาจารย์ทำนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับ ก็เขาโทรมาคุณไม่ต้องจ้างผมหลักหมื่นหลักอะไรหรอก
เออ <laughs> เพิ่งทำเลย
ไปกลึงทำเลยผมว่า ครับ
นี่ครับรูปแบบเขา
มันไม่มีอันนี้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว มันก็มีปั๊มแล้วก็ตัวที่ดัดแปลงมาก็ช่วงนี้
ครับ แต่ มันจะมีตรงนี้ครับ ในการรอบนะครับ มันต้องได้รอบ
อ๋อ
ครับ
ต้องได้รอบของมันอีก
ครับ ก็คือเราสมมติว่าตัวนี้ ใหญ่มันก็จะช้าเนาะ
อ๋อครับ
ถ้าตัวนี้เล็กมันก็จะเร็ว
อืม
เราทดตัวนี้เล็กลงเพื่อจะให้มันได้กำลัง
ครับ
แต่ถ้าใหญ่รอบมันจะจัดแล้วมันแรงมันไม่พอ
อ๋อ
แต่ถ้าจะเพิ่มตรงนี้อีกสัก นิ้วหนึ่งอีก เราต้องเพิ่มวินตรงนี้อีก
อ๋อ
คือถ้าผมมีเวลาผมจะทำให้มันสมบูรณ์เลยแต่ว่า
อ๋อแต่นี่ยังอาจารย์ยังไม่มีเวลา
ครับเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่
อ๋อ <laughs>
อื ม
แต่อันนี้ก็70%แล้วครับ
ครับ
ว่าทำงานได้จริง
ครับ ถ้าขุดปลูก ต้นไม้นี่สบาย
สบายใช่ไหม
สบายเลยเนาะ
อืมทำงานทั้งวันใช้น้ำมันแค่ 100 บาท
ผมว่า 100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ครับ ก็
ในยุคน้ำมันแพงเนาะ
ยุคน้ำมันแพงแต่เราประหยัด
ครับ ประหยัดอันนี้ประหยัด
ครับ
ผมแต่ก่อนเครื่องตอนนี้ถ้ายันมารุ่น vivo 35 หรืออะไรที่ใหม่ๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า700วันหนึ่ง
ครับ
ทำงาน
อืม
วันละ 4-5 พันแต่ว่าเติมน้ำมันก็ประมาณ ตอนนี้เขารับจ้างอยู่วันละ 4,000 เนาะ
ครับ
4-5 พันแล้วก็เติมน้ำมันประมาณ600-700ครับ
สี่ห้าพัน
ครับ
ก็ตัวนี้เรา ได้ วันละ1,000 2,000แล้วก็เติมน้ำมัน100 200ผมก็ว่ามันคุ้ม
คุ้มครับคุ้ม
ครับ แล้วสำคัญที่ว่าคนไหนที่ว่ามันเครื่องมันพัง
ครับ
เราไม่ต้องไปซื้อเครื่อง 4-5 หมื่นมาใส่
ใช่
ครับ
เรามีแต่เก่าๆเราเอามาใส่
<laughs>
อืม
แต่ถ้าอยากจบจริงๆคือ ใส่3สูบคูโบต้าจบแน่นอน
คูโบต้าสามสูบจบเลยใช่ไหม
จบ 1,000,000% ตัวนี้
ทำงานได้เหมือน ซื้อมาจาก <coughs> ของจริงเลยใช่ไหม
ครับ
แบบ
สามสูบเอา20กว่าแรงขึ้น
อืม
ถ้าอยากได้แบบสั่งได้เหมือนื
อ ม
ดังใจนะ
อ๋อสั่งได้เหมือนใจใช่ไหมโอ้
ครับ อันนี้มันอยาก มันไม่
อ๋อเครื่องมัน
smooth
อืม
ยังเล็กอยู่
มันยังโหลดอยู่เนาะ
ครับ
นิดหนึ่ง
ก็ในได้ลอง
ไหนอาจารย์ลอง
เอาเดี๋ยวอาจารย์ให้อาจารย์ทดลองดู
สตาร์ทให้ดูหน่อยครับ
<coughs>
อันนี้
แต่ก่อนก็ขายของรวยหน่อยก็สตาร์ทมือเดี๋ยวนี้ก็
หึ
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
สตาร์ทมือเหมือน
เดี๋ยวนี้
อ่า
กัน
เปลี่ยนมาเป็นสตาร์ทเป็นอันนี้กุญแจ
กุญแจครับ
เออ
อันนี้ออกป้ายแดงนะร้าน
เออไฟแดง
<laughs>
เราก่อนนะอันนี้ระบบนี้ก็ยังไม่ได้ทำระบบ
ครับ
เอาเร่ง
อ๋อ แบบวิ่ง
อันนี้ ทำชั่วคราว
อันนี้เวลาเราขับคันเร่งตัวนี้มันต้องดึงเข้าไปข้างในไหม
คือปกติก็ต้องดึงเนาะเราจะเร่งว่าเดินกันแต่เราไม่ได้ต่อเขาก็เลย
ครับ ครับ อืม
ค่อยๆไว้
อ๋อห้อยๆไว้เวลา เราจะทำงานก็มาดึงตรงนี้เอา
เอาแค่นี้ก่อนเอาเสมอเสมอ
อ๋อเอาโอเค
อืม
เดี๋ยวนะครับผม ปกติมันจะต้องหมุนไปไว้ในกองหินทราย
อ๋อครับ
แต่ว่าผมสูงไม่ถึงเดี๋ยว
อ๋อ จะเอารถออกที่ออกมา
นี่อาจารย์มาแล้ว
เดี๋ยวเอารถออกกันครับ
เอารถออกก่อน
เอาแล้วนี่รถ หลักแสนเอาออกกันรถหลักหมื่น
<laughs> ไป
ครับ
อันนี้สตาร์ทครับว่าจะทำงานได้จริงตามที่
เดี๋ยวจะให้หัวหน้าเขาไปออกแบบอันสตาร์ทให้หน่อย
อ๋อ
นี่ครับสมมติว่ามันแข็งใช่ไหม
<laughs> ครับ
เออ
โอ้ยผม
มันแข็ง
มันตึงผมก็
อ๋อมันตึงอ๋อเอาสายพานให้มันหย่อนนิดนึง
ครับอันนี้มีประโยชน์
เออมีประโยชน์มาก
เออ
เดี๋ยวป้านงมาออกเด้อ
อ๋อ ติดแล้วครับ
โอ้
อันนี้ก็ยังหมุนอยู่นะแต่ว่ายังทำงานไม่ได้ต้องดึงสายพานก่อน
เออจริงอ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปก่อน
อาจารย์ปรีชาครับ
เร่งขนาดนี้ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ค่อยๆไม่ได้
เอาค่อยๆก่อน ค่อยๆก่อน
แล้วนี่มันหลง
<laughs> เดี๋ยวว่าจะทำงานได้จริงตามที่ คนสร้าง อันนี้น่าจะจอดไว้นานนะครับดูหน้า
<laughs> เอามาดูอาจารย์ครับ
เนี่ยเห็นไหม
อ่าจริงอ่ะเออ
เออ สุดยอด ทำงานได้จริงครับ
ไหนอาจารย์ขุดให้ดูหน่อย โอ้
ยกได้โอ้
โอ้
เอง
โอ้แรงดีเลย
การเดินหน่อยนะครับเดิน
เออยกผ่านได้ด้วยไอ้ยะ
ใช้ได้ปกติเลยครับ
นี่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับ
ปกติเราต้องเร่งด้วยเนาะอันนี้เรายังไม่ได้
ไม่ต้องเร่งเลย
เรียกว่า ชอบมากเลย
โอ้โห นี่ครับใช้งานได้จริงครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย เออ โอ้โห บิดตัวได้ด้วยครับ ไอ้ยะ โอ้ เจ๋งมากเลยครับ อาจารย์
เอ๊ะลองขับดูเลย
เอา โอ้ โอ้ แรงขนาดนี้เลยบ่ <laughs> โอ้ เอาไปขุดหลุมปลูกต้นไม้ได้เลยครับ นี่นะ โอ้ ดูอะ
เชื่อเลย
อ้าว ดูอะ
โอ้
โอ้ สุดจัดเลยครับ นี่
ยอดมาก
โอ้ เจ๋งเลย โอ้ยอาจารย์ โอ้ สุดยอดเลยอะ
ผมไม่ได้เริ่มไม่ต้องอะไรเนาะ
ครับ เออแข็งแข็งมาก
โอ้ แข็งมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วปุ้งกี50ไม่ใช่ปุ้งกี40เหมือนของเราเลย
ครับ ปุ้งกีใหญ่
ปุ้งกีใหญ่
ครับ และเครื่องเร่งขนาดนี้สามารถขุดดินแข็งได้เนาะ
ครับ ผมเหลือเชื่อไหม
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อมากสุดยอด
<laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
จะเป็นคันเดียวในเมืองไทยมั้งเนี่ย
โอ้
ครับก็ เดี๋ยวถ้าผมพูดเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่อเนาะ
ครับ ลองให้เขาเห็นนะอาจารย์
นะครับ
สุดยอดเลยครับ
โอ้
ยกซ้าย
สุดจัดเลยครับ เอ้า เดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ต้องมาค่อยมาเท่าไหร่ไม่เอา